กู้รอบครับกู้รอบ ดูครับกู้ขึ้นมาใบแรกหมานหมานเลยครับหมานมากเลย ได้แต่ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์เยอะเลย โอ้ ช็อกเกอร์ทั้งนั้น โอ้ ปลากินได้ไม่มีเลยมีแต่ปลากินไม่ได้ โอ้สุดยอดเลยครับ ได้แต่ช็อกเกอร์เต่า กินไม่เป็นซะด้วย ถ้ากินเป็นน่าจะหมานนะแต่มันกินไม่เป็นไงตัวใหญ่ๆด้วยนี่ ช็อกเกอร์มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ได้เพียบเลย กินไม่เป็น น่าจะโยนขึ้นคันแล้ว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โยนขึ้นคันหมดแล้วครับ นี่ครับใบแรก ได้มาแต่ตัวปลากระดี ตัวเล็กๆนอกนั้นช็อกเกอร์ เหวี่ยงขึ้นคันแล้วเดี๋ยวมาดูลูกที่สองดีกว่า ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าว่าจะมาหรือเปล่าเนี่ย ดักไว้3ลูกครับนู่น อันนู้นอีกลูก เดี๋ยวดูลูกที่สองครับ โอ้ลูกที่สองนี่หอยเยอะมาก โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ช็อกเกอร์เหมือนเดิมปลานิล นี่ครับใบที่สอง ได้หอยมาเยอะเลย ปลาช็อกเกอร์ก็ยังมาอีก โอ้ฝนน่าจะมา ฝนน่าจะมาแล้วเมฆเขียวไปเลย ช็อกเกอร์ตัวใหญ่ๆ ได้เยอะเลยช็อกเกอร์ เหวี่ยงขึ้นคันครับ ใบนี้ได้ปลานิลหน่อยครับ โอ้ตัวใหญ่ ไซส์สวยอยู่ตัวนี้ นี่ครับปลาหมอสี นี่ครับลูกที่สอง ได้เพิ่มมาหน่อย ปลานิลปลากระดี วันนี้น่าจะไม่ได้ปลาใหญ่เหลืออีกลูกนึงเดี๋ยวไปลุ้นนะครับ ว่าจะได้ปลาใหญ่หรือเปล่า มาครับลองลุ้นลูกนี้ดูว่าจะได้ ของใหญ่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะ ปล่อยน่าจะได้ปลาช่อนแล้วครับกระโดดแล้ว โอ้มีปลาช่อนครับ มีปลาช่อนมีปลาช่อน โอ้อะไรกันเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยช็อกเกอร์ แถบทั้งนั้นเลย เดี๋ยวดึงขึ้นมาดูก่อนนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว ช็อกเกอร์เต็มไปหมดเลย เนี่ย ช็อกเกอร์ มหากรรมช็อกเกอร์ โอ้ดูครับเพื่อนๆ <laughs> มีแต่ช็อกเกอร์ทั้งนั้นเลย มันหมาเลยเนี่ย <laughs> จะขายได้จะไปขายนะเนี่ย โอ้สมัยติดเยอะแยะอะไรขนาดนี้ มีปลาดุกมีปลาช่อนมา โอ้ช็อกเกอร์เพียบเลยอ่ะ โอ้ โอ้ต้องโยนขึ้นคันทั้งหมดนี่แหละ จะมาอะไรกันขนาดนี้ แหมถ้ากินได้ก็หลายเลยเนี่ย เสียดายครับกินไม่เป็น โอ้เยอะแยะไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน เคลียร์ช็อกเกอร์ออกก่อน เดี๋ยวดูว่าจะได้ปลาดุกปลาช่อนกี่ตัว เต่าครับ โอ้ กระดองแย่ไปหมดแล้วนี่ ผ่านศึกสงครามมาเยอะนี่เต่าตัวนี้ ปล่อยครับปล่อย ช็อกเกอร์ขึ้นไป นี่ครับปลาที่ได้มาจาก3ลูก3ใบที่ดักไว้เมื่อกี้นี้ นี่เอาลงไว้ที่เก่าครับเหมือนเดิม แต่วันนี้ไม่ได้ปลาใหญ่ครับได้ปลาใหญ่ได้ปลาช่อนมาตัวนึง ได้ปลาช่อนได้ปลานิลมา แล้วนอกนั้นก็มีแต่ไซส์เล็กๆแต่ก็ เยอะอยู่เหมือนกัน ก็ได้พอกับข้าวแล้วครับ เหลือเต่าค้างอยู่ตัวเดี๋ยวปล่อย ฝนมาแล้วครับ ฝนมามืดเลย เดี๋ยวคงต้องปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านครับ ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม